สวัสดีสวีดัสชาวไทยหัวใจสีชมพูทุกคนด้วยนะครับผมก็ กลับมาเจอกันอีกครั้งนะครับกับการรีวิวมังงะนะครับผมต้องบอกก่อนเลยว่า EP นี้เนี่ยเป็น EP ที่พิเศษสุดๆเลยนะครับผมสุด Exclusive เลยนะซึ่งวันนี้เนี่ยเราจะมารีวิว One Piece เล่มพิเศษ 4,000 ล้านนะทุกคนต้องบอกเลยว่าโอ้โหตั้งแต่ผมได้มาผมยังไม่ได้เปิดอ่านเลยนะผมก็มารอดูพร้อมๆกับทุกคนนี่แหละนะครับซึ่งเวลาที่ผมอัดคลิปอยู่ตอนนี้ก็เที่ยงคืนนะครับก็อาจจะพูดงงๆเบลอๆบ้างนะแต่ก็ไปครับผมลุยเลยดีกว่าครับแต่ว่านี่ทุกคน ก่อนจะลุยนะครับผมนี่การ์ดพิเศษจากการไปดูรอบพิเศษของ One Piece Film Red ครับทุกคน ซึ่ง1ซองเนี่ยมันจะได้3ใบใช่ไหมทุกคนก็อย่างคลิปที่ผมลงไปแล้วนะครับก็คือผมได้นามิซันจิแล้วก็แชงอะไรใช่ไหมแต่ว่าวันนี้เนี่ยเดี๋ยวผมจะมาอัปเดตอะไรนิดๆหน่อยๆนะครับก็คือผมเนี่ยไปตามล่าหาการ์ดที่ผมอยากได้มาเพิ่มแล้วนะซึ่งผมเนี่ยไปหาซื้อมาอีก3ใบครับทุกคนคือทั้งหมดทุกคนมันจะมี43แบบใช่ไหมซึ่งผมเนี่ยจะให้เก็บครบก็โอ้โหหมดตูดพอดีนะก็เลยเก็บแค่เฉพาะแบบที่เราชอบที่เราสนใจก็พอนะ โอเคครับทุกคนก็ที่ผมซื้อมาเพิ่มนะครับก็นี่นามิอันนี้ผมเปิดได้อยู่แล้ว ซันจินี้ผมก็เปิดได้ แชงผมก็เปิดได้ นี่ใบนี้โซโลครับทุกคนทุกคนเชื่อไหมถึงมันจะเป็นแบบการ์ดระดับธรรมดานะโซโลใบนี้แต่ราคาคือแอบจุกนะโอ้โหแบบ โซโลนี่คือราคาสูงอยู่นะสูงพอสมควรเลยนะผมก็ ซันจิก็มีแล้วนามิก็มีแล้วนะผมก็เลยต้องมีแล้วแหละโซโลนะแล้วก็ใบต่อไปก็จะเป็นอูตะครับผมอันนี้เป็นอูตะระดับอะไรว่าระดับสูงสุด ultra rare นะใช่ ultra rare แล้วก็อีกใบหนึ่งก็คือน่าจะเดาไม่ยากนะครับทุกคนเป็นลูฟี่ ultra rare ครับผม ก็ที่ผมซื้อมาหลักๆเนี่ยก็ซื้อมาเพิ่ม3ใบนะครับก็คือลูฟี่อูตะแล้วก็โซโลนะครับผมนี่ทุกคนผมจะบอกอะไรให้นะ ไอ้2ใบเนี้ยอูตะกับ ลูฟี่เนี่ยมันเป็นระดับ ultra rare ใช่ไหม ส่วนโซโลเนี่ยระดับธรรมดาทุกคนเชื่อไหมไอโซโลระดับธรรมดาเนี่ย คือผมได้มาราคาแพงมากกว่า2ใบนี้อีกนะ ผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะว่าทำไมแต่คือผมก็คิดว่าไอ้3ใบหลักก็มีแล้วใช่ไหมนามิมีแล้วซันจิมีแล้ว แล้วเราจะขาดโซโลไปได้ไงครับทุกคนใช่ไหมผมก็เลยกัดฟันซื้อมาเลย ล้อเล่นล้อเล่นไม่ขนาดนั้นหรอกนะแต่คือ สำหรับใบธรรมดาถือว่าแพงมากเลยนะผมว่าใบนี้นะ นี่แล้วทุกคนดู คือแบบระดับ ultra rare 3ใบนะครับผมก็ได้มาครบแล้วคือดูดิโคตรวิบวับอะแล้วมันคือแบบเป็นสีรุ้งเลยนะ สวยจัดๆคือแบบ สวยสดงดงามจริงๆนะครับ3ใบนี้ และไหนๆผมก็ซื้อการ์ดพวกนี้มาแล้วใช่ไหมทุกคนผมก็เลยนี่ไปสั่งกรอบ Shopee มาครับทุกคนเป็นไง จะได้แบบเอามาตั้งโชว์สวยๆนะ โคตรเฟี้ยวบอกเลย แล้วก็นี่ครับผมก็สั่งขาตั้งการ์ดมาด้วยนะ 6 อันนะ ตามจำนวนการ์ดที่ผมมีเลย โอเคครับทุกคนก็ก่อนที่เราจะไปรีวิวไอ้เจ้าตัวเล่มพิเศษนี้นะครับ ผมก็จะเอาการ์ดทั้งหมดที่ผมมีเนี่ยใส่กรอบเท่ๆตั้งโชว์สวยๆก่อนนะครับไป งั้นเดี๋ยวผมขอใส่การ์ดแป๊บหนึ่งนะ แกะไงวะเนี่ย อ๋อ อย่างนี้ โอเค แล้วเราก็เอาการ์ดใส่เข้าไป ปึ๊บ แล้วก็ทำการปิดฝา นี่ทุกคนก็ใส่เสร็จเรียบร้อยแล้วนะ คือแบบผมสั่งมาคือไซส์พอดีเป๊ะเลยนะ เป็นไซส์แบบว่า standard มาตรฐานของการ์ดนะครับผมนี่ คือแบบใส่แล้วดูพรีเมียมโคตรๆนะ ดูแบบ สวยจัดๆเลย ไหนเดี๋ยวผมลองเอาขาตั้งมาตั้งการ์ดดู ผมก็ไม่เคยซื้อพวกการ์ดอะไรแบบนี้มาตั้งโชว์นะครับ แต่ว่าได้มาจากการไปดูรอบพิเศษมาก็ จัดสักหน่อยนะ เอามาตั้งโชว์สวยๆ มุมนี้ทุกคนอาจจะดูไม่ค่อยเห็นนะ แต่ว่าเดี๋ยวผมถ่าย insert ให้สวยๆเลย มาโอเคทุกคนได้เวลาแล้วที่จะมารีวิวเล่มไอ้เจ้าเล่มพิเศษตัวนี้นะ โอเค ก็ One Piece Film Red เล่ม 4 พันล้านนะครับ ก็เป็นเล่มพิเศษที่ผมเนี่ยได้มาจากการไปดูรอบพิเศษที่เซ็นทรัลเวิลด์มานะครับผม แน่นอนว่าดูรอบพิเศษก็ต้องได้เล่มพิเศษมานะครับผมนี่ ก็ตัวรูปเล่มก็จะเป็นเล่มแบบบางๆนะทุกคนนี่แค่นี้เอง ข้างๆก็เป็นสันสีขาวนะครับ แล้วก็มีอูตะด้วยนะ ไม่มีราคานะครับ เล่มนี้ไม่มีราคาบอกนะครับ ข้างหลังก็จะเป็นประมาณนี้ครับทุกคน แล้วก็เขียนว่า not for sale นะครับ โอเค เดี๋ยวเราไปดูกันที่ปกในดีกว่านะครับ ปกในก็จะเป็นปกสีชมพูครับทุกคน แล้วก็เป็นแก๊งหมวกฟางทุกคนเลยนะ เฟี้ยวเลย เฟี้ยวเลย โอเค งั้นเดี๋ยวเราเข้าไปดูตัวข้างในเลยดีกว่านะครับผมก็ อันนี้ก็เป็นตัวปกสวยๆนะ แล้วก็คำเตือนหนังสือเล่มนี้มีส่วนที่เปิดเผยเนื้อหาสำคัญของ One Piece Film Red แนะนำให้ชมภาพยนตร์ก่อนอ่าน โอเค เราดูมาแล้วนะครับ ผมเชื่อว่าคนที่ดูคลิปนี้ก็น่าจะไปดูมาแล้วนะครับ เพราะว่าผมก็ลงคลิปนี้หลังจากที่ One Piece Film Red เข้าโรงมาก็ประมาณอาทิตย์ 2 อาทิตย์นะ ก็เปิดเข้ามานะครับ ก็จะเจอกับ เป็นรูปเปิดนะครับผม ผมจะไม่ได้อธิบายเยอะนะครับทุกคนก็จะให้ทุกคนดูรูปคร่าวๆข้างในนะครับว่าข้างในเนี่ยมันมีตัวอะไรบ้างนะ อันนี้ก็เป็นแผนผังตัวละครนะครับผมฮะ ในส่วนนี้ก็จะเป็นพวกแบบตัว character design ของตัวละครแต่ละตัวนะครับผมก็เริ่มที่ลูฟี่นะครับผม ก็เป็นลูฟี่ทั้ง2ชุดเลยนะชุดตอนเริ่มต้นในงานคอนเสิร์ตนะครับแล้วก็ชุดตอนสู้หลังๆนะโคตรเท่ ต่อมาเป็นโซโล นามิแมวขโมยของเรานะฮะ อุซบครับผม ก็อดอุซบ ซันจิ ชอปเปอร์ โรบินครับนิโคโรบิน แฟรงกี้ครับผมก็แต่ละตัวเนี่ยในเล่มนี้ก็จะบอกทั้ง character ตอนชุดต่อสู้แล้วก็ตอนแบบเป็นชุดธรรมดานะของภาค Film Red บรูคมาแบบโอ้โห สไตล์ฮิปฮอปเลยฮิปฮอปจัด แล้วก็จินเบของเรา ฮะนี่แล้วก็มาถึงตัวหลักของเรานะฮะอูตะนะครับผม ก็เป็นลักษณะท่าทางต่างๆของ character อูตะนะ ประมาณนี้ประมาณนี้ นี่คือชุดตอนต่อสู้คือโคตรเท่ทุกคนดู มีหอกด้วยไม่รู้เรียกหอกหรือเปล่านะ อันนี้ก็จะเป็น character ของตัวร้ายนะครับท็อตมูซิก้านะ เป็นจอมมารใช่ รูปเต็มก็ประมาณนี้ครับทุกคน อันนี้ก็เป็นคนที่เลี้ยงดูอูตะตอนเด็กนะแล้วก็แชงค์ อันนี้กอดอนอันนี้แชงค์ อุ้ยใครที่ชอบตัวละครแชงค์นะไปดูในโรงนี่คือแบบโอ้โห service แชงค์จัดๆเลย แต่ว่าด้วยความที่มันเป็น The Movie ทุกคนก็แต่ละตัวก็จะแบบโชว์เท่นิดๆหน่อยๆนะก็แบบว่าไม่ได้โชว์เท่เยอะอะไรขนาดนั้นนะครับ แต่ แค่เข้ามาฟังเพลงก็คุ้มแล้วผมว่านะแบบเพลงนี่คือเพราะจัดเลยโคตรเพราะ ต่อมาก็เป็นสมาชิกในกลุ่มผมแดงนะครับผมก็เบนแบ็กแมนนะครับแล้วก็ยาซบพ่ออูซบนะ ลัคกี้ลูมอนสเตอร์ อะไรเนี่ยบองพัน แล้วก็ ลามจูสเหรอ ผมก็ไม่ค่อยรู้ชื่อกลุ่มโจรสลัดผมแดงเท่าไหร่นะ แล้วก็ฮอนโกอันนี้คนนี้เป็นหมอ ฮะ อันนี้ Building Snake เหรอ Building Snake แล้วก็ Howling ครับ นี่แสดงว่าตัวนี้นี่คือเป็นตัวที่พูดจาสุภาพนะใช่ไหม สมมุติทุกคนเนี่ยเดินไปเจอตัวเนี้ยบอกเอ้ย เอ็งชื่ออะไรวะไอ้นี่ก็ตอบเลย อ๋อ ผมชื่อ Howling ครับ นี่คือแบบพูดโคตรสุภาพอะ อะไรกันวะเนี่ย โอเค ตัวต่อไป Rockstar นะฮะ แล้วก็โคบี้กับ Helmeppo นะครับผมนี่ โคบี้นี่คือมาไกลมากๆนะจากตอนแรก แล้วก็ทาฟาก้ารอ แล้วก็ติ่งลูฟี่นะฮะ บาโทโลเมโอนะฮะ ชาร์ลอตโอเว่นนะครับ บรูโน่ แล้วก็นี่โคตรน่ารักครับทุกคน ซันนี่คุง โอ้โห อยากจะเลี้ยงไว้ที่บ้านสักตัวหนึ่ง แล้วก็มินิบรูโน่นะครับ แล้วก็มินิเบโป้ แล้วก็อันนี้ก็เป็นตัวประกอบครับทุกคน วงดนตรีสัตว์ Black Dancer นักรบตัวโน้ต แล้วก็วัว โยรุเอกะ โรมี่ กลุ่มโจรสลัดแมงกะพรุนก็หลังๆเอาเป็นตัวประกอบแล้วนะ นี่หลักๆก็มีเท่านี้ครับ อันนี้ก็เป็นเพลงที่ใช้ประกอบในเรื่องนะ แต่ว่าอันนี้เอามาเป็นแบบแปลความหมายเป็นภาษาไทยทั้งหมดเลยนะครับผมนี่ ประมาณนี้ แล้วก็อูตะตอนเด็ก ลูฟี่ตอนเด็ก นี่ก็ประมาณนี้ครับทุกคนนะ ส่วนใหญ่ก็จะเป็นแบบว่า character design การออกแบบตัวละครใน One Piece Film Red ซะมากกว่านะครับ อันนี้ก็คงจะเป็นแบบว่าลายเส้นที่อาจารย์เขาร่างเอาไว้นะ แบบว่าตอนเขียนร่างเนื้อเรื่องนะฮะ แบบวาดโครงเรื่องอะไรอย่างนี้ ก็จบแล้วครับทุกคน ก็ประมาณนี้ครับ เอ้ย ไหนเดี๋ยวขอดูปกหลังก่อนเผื่อมีอะไร ปกหลังนะครับทุกคนก็อาจารย์โอดะเนี่ยเขาก็เขียนมาถึงแฟนๆ One Piece ทุกคนเลยนะครับผมว่าอะไรก็ไม่รู้นะครับ ผมอ่านไม่ออก โอเค ช่างมันนะครับ นี่เป็นไงทุกคนก็เล่มพิเศษ 4,000 ล้านก็มีประมาณนี้ครับทุกคน คลิปนี้ผมก็ไม่ได้พูดเยอะนะครับทุกคนก็เล่มนี้มันไม่ได้แบบเป็นเนื้อเรื่องเสริมหรือว่าแบบเป็นภาคเสริมอะไรนะ มันก็เป็นแค่เล่มพิเศษที่บอกรายละเอียดคร่าวๆ บอกดีไซน์ต่างๆของตัวภาค Film Red นะครับผม โอเคครับทุกคนคลิปก็เป็นประมาณนี้นะครับ ถ้าใครชอบเนี่ยก็ฝากกดไลค์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับผม แล้วก็ฝากติดตามคลิปใหม่ๆของผมด้วยนะครับ ผมก็จะลงคอนเทนต์อะไรก็ยังไม่รู้นะ ก็ค่อยไปดูกันคลิปหน้านะครับผมนะ ถ้าใครอยากให้ผมทำคลิปแนวไหนทำคลิปอะไรก็สามารถคอมเมนต์บอกได้เลยนะครับผมสำหรับคลิปวันนี้ก็ไปแล้วจ้า เจอกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ ไปแล้ว